สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งโครงการที่เราจะมานำเสนอกันคือ การดำเนินการการประกันภัยในโรงเรียน การวางแผนทางการเงิน ควรคำนึงถึงความเสี่ยงภัยที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่มีผลกระทบต่อระบบการวางแผนทางการเงินของบุคคล การประกันภัยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยสามารถบรรเทาความเดือดร้อน เมื่อเกิดความเสียหายแก่ชีวิต และทรัพย์สินต่างๆ ที่ได้ทำประกันภัยไว้ โรงเรียนสอยดาววิทยาเห็นความสำคัญของการทำประกันภัยดังกล่าว ที่จะเกิดประโยชน์แก่นักเรียน และชุมชนในอำเภอสอยดาว วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปดูว่า โรงเรียนสอยดาววิทยา มีการดำเนินงานถ่ายทอดความรู้ เรื่องการประกันภัยในโรงเรียนอย่างไรบ้าง เชิญชมค่ะ
โรงเรียนสอยดาววิทยา ตั้งอยู่ที่ ตำบลทรายขาว อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ผู้บริหารคนปัจจุบันคือ นายวัชรลักษณ์ ตากใบ รองผู้อำนวยการ คือ นายวุฒิชัย ไกรวิเศษ และนางอำภาพันธ์ คุ้มทรัพย์ จำนวนครูและบุคลากร รวมทั้งหมด ห้าสิบสี่ ท่าน จำนวนนักเรียน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า คน วิสัยทัศน์โรงเรียนคือ ผู้เรียนโรงเรียนสอยดาววิทยา มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ดำรงชีวิตอยู่บนพื้นฐานความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พัฒนาการเรียนรู้สู่กระบวนการคิด
การทำประกันชีวิตก็คือการให้ความมั่นใจกับนักเรียนและผู้ปกครอง ถ้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วก็จะได้รับการดูแลรักษาจนกระทั่งนักเรียนหายบาดเจ็บ ก็เป็นการลดภาระอย่างหนึ่ง นี่ทางโรงเรียนก็ได้ตระหนักเห็นความสำคัญของการทำประกันชีวิต เราก็เชิญชวนให้ทุกคนนั้นได้ทำประกันชีวิตอุบัติเหตุหมู่กับทางโรงเรียน ซึ่งทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี จากปีที่ผ่านมาแม้ว่า จะมีการดูแลหรือการ เตือนนักเรียนเรื่องการเกิดอุบัติเหตุ มันก็เกิดอุบัติเหตุจนได้ ซึ่งในจุดนี้ทางโรงเรียนก็ได้ดูแล ผู้ ที่ บริษัทที่รับทำประกันชีวิตก็ได้ดูแลนักเรียนในเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นอย่างดีจนกระทั่งนักเรียนหาย ให้ความคุ้มครองกับนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ความมั่นใจกับผู้ปกครองได้อย่างหนึ่งว่านักเรียนนั้น จะได้รับการรักษาเป็นอย่างดีจนกระทั่งนักเรียนหายค่ะ
การนำความรู้เรื่องการประกันภัย บรรจุลงหน่วยการเรียนรู้เรื่องการประกันภัย รหัสวิชา งองู สามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง การงานอาชีพและเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยได้จัดทำแผนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ค้นหาความรู้และแสดงความคิดเห็น โดยแชร์ประสบการณ์ที่ได้รับเรื่องการประกันภัยผ่านเครือข่ายการเรียนรู้เว็บไซต์ของ Learner in Thailand ผู้สอนกำหนดกิจกรรมออกแบบแผนการจัดกิจกรรม ให้ผู้เรียนออกไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้บนเครือข่ายสังคม และเกิดและเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกที่ใช้สังคมออนไลน์สามารถแสดงความคิดเห็นได้อีกด้วย หลังจากนั้นผู้เรียนสรุปความรู้ที่ได้ และนำมาขยายผลจัดเป็นนิทรรศการเรื่องการประกันภัย เพื่อเผยแพร่ให้กับนักเรียนในโรงเรียนและผู้ปกครองของนักเรียน และครูผู้สอนจะเป็นผู้ประเมินการถ่ายทอดความรู้ของนักเรียน
การผลิตสื่อเรื่องระบบการประกันภัย โดยใช้รูปแบบการผลิตสื่อของศูนย์ข่าวเยาวชนไทย โรงเรียนสอยดาววิทยา การผลิตสื่อเรื่องระบบการประกันภัย โดยใช้ไทยยูสนิวโมเดลดังนี้ หนึ่ง Meeting การประชุม สอง Discussion การอภิปราย สาม Vote การลงมติ สี่ Searching การหาข้อมูล ห้า Summary การสรุปผล หก Writing การเขียนบท เจ็ด Send to Consultant ส่งบทให้ที่ปรึกษาตรวจสอบ แปด Planning การวางแผนการทำงาน เก้า Production การผลิตสื่อ สิบ Editing การตัดต่อ สิบเอ็ด Broadcast การเผยแพร่สื่อ จากการทำงานตามกระบวนการดังกล่าว เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนศูนย์ข่าวเยาวชนไทย โรงเรียนสอยดาววิทยา ได้แสวงหาความรู้เรื่องการประกันภัย จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มาทำการผลิตเป็นสื่อเพื่อเผยแพร่สำหรับแก่บุคคลทั่วไป สุดท้ายนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆ ที่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ได้เปิดโอกาสให้เด็กๆอย่างดิฉัน ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการประกันภัยที่ถูกต้อง ดิฉันสัญญาว่าจะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความรู้ไปสู่ครอบครัวและบุคคลอื่นๆ ให้ตระหนักถึงความสำคัญของระบบการประกันภัยต่อไป สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ